สวัสดีครับพี่น้อง มุมเก่ามุมเดิมนะครับ มุมอยู่ครัวขี้ไฟนะครับ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ตอนบ่ายๆนะครับบ่บ่ายหรอกห้าโมงแล้วล่ะสิห้าโมงฝนก็สิตกนะครับ พี่น้อง ยามฝนก็แนมไปไสก็เขียวงามหูงามตาเนาะ <coughs> ยังเช่นเก่าเช่นเคยครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูนะครับ เมนูอ่า เส้นอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อแลงอยากกินเส้นเป็นสิเจ็บๆแข้วนะครับ สิเฮ็ดเมนูเส้นครับพี่น้อง ลาบ โอ้ยแมงวันก็ได้สิปั้นข้าวให้อยู่ดอกครับ ฝนมาแมงวันก็หลายครับ เพราะว่าฟาร์มไก่อยู่ทุ่งนี่เนาะครับ นี่ครับสิเฮ็ดราดหน้าเส้นใหญ่นะครับ ราดหน้าเส้นใหญ่ ก็สิเฮ็ดหมูหมัก ราดหน้าหมูหมักเส้นใหญ่นะครับ ว่าสิเฮ็ดเส้นกรอบ เส้นใหญ่เป็นเอาไปทอดแล้วก็เอา อ่า ไข่ลงไปดาวทับนะครับ ก็คือจั่งสิเกินความสามารถเจ้าของครับ แต่ว่าสิเฮ็ดแบบง่ายง่ายครับ มื้อนี้ก็คือ อ่า ธรรมดานะครับ ราดหน้าเส้นใหญ่หมูหมักธรรมดานะครับ ก็สิมีคะน้านะครับ หมูบ่ทันได้หมักก็สิมาหมักใส่ไข่นะครับ แต่ว่าเราสิใส่ลูกชิ้นปลานำเนาะ เพราะว่าเมื่อวานน่ะ มันมีแต่ถุงกิโล ผมซื้อมาใส่ต้มจืดครับพี่น้อง ผมก็เลยสิเอามาใส่ เอาไว้โดนมันสิเสียนะครับ โอ้ย รำคาญแต่แมงวันเนี่ยครับพี่น้อง ยามฝนเนี่ย ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ เทื่อแรกนะครับ ของการเฮ็ดราดหน้าหมูหมักครับพี่น้อง ว่ามันสิออกมาเป็นแนวใด หน้าตาแนวใดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งกันครับว่าผมสิเฮ็ดแนวใดนะ อย่างแรกก็คือ เดี๋ยวสิมาซอยหมูก่อนพี่น้อง ซอยหมูก็ อ่า ซอยหมูแล้วก็สิหมักนะครับ ใส่ไข่นำเนาะครับ เพื่อแบบว่าตอนเอาไปผัดน่ะก็คือน้ำมันจั่งสิแบบ อ่า เป็นแบบว่ามีตอนไข่นะ คือเขาเฮ็ดขายขายนำร้านเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่เคยเฮ็ด ก็คือเฮ็ดเทื่อแรกอย่างที่บอกครับว่า ถ้าบ่ถูกหม้องใดก็พี่น้องก็แนะนำได้นะครับ ผมก็บ่เคยเฮ็ดนะครับ อ่า หลายคนเพิ่นก็แนะนำวิธีเทคนิคการเฮ็ดแนวกินมานะครับ ผมก็รับ รับฟังนะครับ แล้วก็ เออ เทื่อหน้าก็สิเอาไปแก้ไขนะครับ ก็มีนะครับ หลายหลายเมนูที่ผม ที่ผมเฮ็ดไปเพิ่น เพิ่นบอกมานะครับ เคล็ดลับเล็กเล็กน้อยน้อยนะครับ มันเป็นเทคนิคเนาะพี่น้อง อ่า เฮ้ย เว้าแล้วก็มาเฮ็ดกันครับ ผมก็เป็นสิเจ็บเจ็บแข้วแหน่จักหน่อยอะครับ แต่ว่ากินยาลงไปแล้วล่ะครับพี่น้อง มา มาเฮ็ดกันครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวผมล้างคะน้าแล้วเนาะ ผมสิมาซอย เขาเอิ้นมาซอยบ่ มาหั่นเป็นชิ้น มาซอยล่ะพี่น้อง ผมก็ลอก ลอกเปลือกมันออกแล้วเนาะ แต่กี้อะผมบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เดะพี่น้อง รู้บ่ผมเฮ็ดแบบใด ผมเฮ็ดแบบนี้ ผมซอยเป็นตอนแบบนี้ ซึ่งมันช้านะพี่น้องผมว่า แล้วก็มันก็บ่ค่อยถนัดนำเนาะ เฮ็ดแบบนี้ มันสู้แบบนี้บ่ได้ครับ ฝานเจ้ยออกไปโลดเนาะครับ นี่ มัน มันง่ายกว่านะครับผมว่าเนาะ แต่กี้ผมเฮ็ดบ่เป็นครับแบบนี้ ผมบ่รู้จักเนาะ จนผมไปเบิ่งคลิป เขาเฮ็ดแนวกินน่ะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาลองเฮ็ด ผมก็ว่า เออ มันเฮ็ดง่ายดีเนาะ นี่ครับ ฝานแบบ จะแยก อ่า ต้นกับ ต้นกับใบเนาะ จริงจริงอะมันก็ใส่ลงคนละเทื่อนะครับ ใบ จริงจริงอะผมว่าผมสิ ผมสิผัดน้ำมันก่อนน่ะครับ ค่อย ค่อย ค่อยเอาไปใส่ต้ม น้ำต้มน่ะครับ มันค่อยสิบ่เละ ผักมันสิบ่เละ แล้วก็สีมันก็ยังสิเขียว สีเขียวอยู่นะครับพี่น้อง อันนี้ถุงเส้นเด้อครับ อืมครับ มันละเฮ็ดง่ายกว่า แล้วก็เราอยากได้บางส่ำใดเราก็กะเอาครับ ยังทันได้ซอยหมูอยู่ครับ ว่างหั้นนี่อัดคลิปอยู่ เทคนิคหลายคนก็สิต่างกันเนาะ แล้วแต่ผู้ใดถนัดแบบใดนะครับ อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ ว่าแต่มันออกมาเป็นตอนเป็นชิ้นเป็นอัน เฮ็ดเมนูใหม่ใหม่นี่รู้สึกว่าเก่งเก่งแนวใดบุพี่น้อง มันแบบว่าบ่รู้ว่ามันสิเป็นบ่นะ อันนี้ผมลอกเปลือกออกแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าย้านเปลือกข้างนอกมันติดแข้วนะครับ มันแข็ง กลางวันน่ะร้อนครับพี่น้อง กลาง ยามมื้อแลงมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนสิตก คุมื้อเกือบคุมื้อเอาโลด แต่ว่าเมื่อวานบ่ตกเนาะ ฝน เดี๋ยวผมขอเฮ็ดผักคะน้าให้มันแล้วก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมสิซอยหมูหมักนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการซอยแล้วก็หมักเนาะว่าผมสิซอยหนาซอยบางส่ำใด แต่ว่าผมก็เคยเห็นอยู่ร้านนะครับ ผมงงว่าเขาเป็นหยังคือเฮ็ดหมูนุ่ม นุ่มๆได้นะครับ ผมบ่รู้ว่ามันมีผงหมักนะครับ ผงหมักเนื้อผงหมักหมูเนาะ ผมบ่รู้ครับ จนผมไปเห็นไอ้ ไอ้วุฒิ วุฒิอาร์มนะครับ ตอนเพิ่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินน่ะ แต่โดนโดนแล้วครับ ตั้งแต่ใหม่ใหม่พู้นล่ะ เพิ่นใช้ผงหมักเนื้อ ผมก็ว่า เอ้า มันมีอยู่ติ ผมว่า ผงผักหมักเนื้อให้นุ่มอะ เพราะว่าผมบ่เคยใช้อะครับพี่น้อง ถ้าหมักเนื้อแบบผมก็หมักใส่ไข่ใส่แป้งมันธรรมดาเนาะ ผมบ่รู้ว่ามันมีผงหมักเนื้อแบบนั้น เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวซอยผักแล้วก่อนแป๊บหนึ่งครับ คะน้าสองมัด มัดละสิบบาท ซาวบาทครับ นี่ครับผมผงหมักเนื้อยี่ห้อนี้ล่ะ ผมบ่ได้สปอนเซอร์บ่มีหรอกครับ แต่ว่าถ้าแบบมันมีแบบนี้เนาะ ที่ผมใช้หมัก ที่ผมเคยเห็นนะครับ มื้อนี้ผมก็สิเอามาใช้หมัก ถุงนี้ก็ใช้หมักหมูได้หนึ่งกิโลนะครับ สิบห้ากรัม ผงหมักเนื้อตราเบลลี่ บาดนี้สิมาซอยเนื้อหมักเด้อบาดนี้ครับ ผมก็ตำกระเทียมพริกไทยนะ นี่ครับ รากผักชีสามเกลอเนาะ ไปสมักนะครับ หมูก็เป็นหมูติดมันธรรมดาเนี่ยพี่น้อง ใส่หมูหยังก็ได้ สันคอก็แฮ่งดี มันนุ่มเนาะ ผมใส่หมูติดมันธรรมดานะครับ มา มาเฮ็ดนะครับ เอ้า ผัน หั่นทางผิด หมูเขาแห เนื้อเขาหั่นทางขวางเลยพี่น้อง มันจั่งค่อยสะบ่เหนียวนะครับ นี่เนาะพี่น้อง เนื้อหมู อู้ย แมงวัน ห้าสิบบาทนะครับ ผมซื้อมา ผมก็สิใส่ผงหมักเนื้อบ่หลายนะครับ เพราะว่า อันนี้มันให้ใส่หมูโลหนึ่งเนาะ ห้าสิบบาทมันก็บ่ถึงโล บ่ถึงห้าขีดซ้ำครับ ผมสิใส่จัก อ่า หนึ่งส่วนสามครับ ของซองเนาะ บ่ได้ใส่แป้งมันแป้งหยังเด้อพี่น้อง แล้วก็สิใส่ไข่นะครับ แล้วก็สิใส่ไข่นะครับพี่น้อง ไข่ไก่เนี่ยนะ สองหน่วยพอ ก็ใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ หมักปกติแหละครับพี่น้อง กะเอาเนาะ ผมบ่มีสูตรเด้อ ว่าสิใส่อิหยังส่ำใดเท่าใดนะครับ แล้วก็ใส่รสดีนะครับ ใส่รสดีแล้วผงชูรสบ่ต้องใส่ก็ได้ดอกครับ ถ้าบ่นัวก็จั่งเติมเอาก็ได้ นะครับ โอ้ย มันคือบ่เห็นล่ะ อือ แมงวันก็หลาย เฮ็ดแนวกินนี่ครับ มันบ่เป็นตาเฮ็ดดอกครับยามนี้ เพราะว่าบ้านผมมีแมงวันนะครับ เดี๋ยวก็ ล้างแล้วเด้อครับมือ หมักทุกอย่างให้เข้ากันครับ แล้วก็ปะไว้สักสิบนาทีครับ ค่อย มาปรุงเนาะ ค่อยไปต้มน้ำแล้วก็ปรุงเอาครับ สิประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ หมักไว้ เดี๋ยว เอาอันนี้ โอ้ย แมงวัน บ่ปิดฝาหม้อบ่ได้เด้พี่น้อง มา เดี๋ยว เส้นก็สิคลี่ออก คลี่ออกจากอันนี้ล่ะครับ แล้วก็ลูกชิ้นก็บ่มีหยังนะครับ แล้วก็สิไปดังไฟก่อนครับบาดนี้ นี่ครับพี่น้องหลังจากเราคลี่เส้นออกแล้วนะครับ เราก็สิมา คลุกกับซีอิ๊วนะครับ สีหนักสีเบาก็แล้วแต่เรามักนะครับ ผู้ใดมักเข้มมักบ่เข้มนะครับ ก็เอามาคลุก กันแล้วก็เอาไปผัดคือผัดซีอิ๊วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าเราสิบ่ได้ใส่เครื่องหยังครับ ผัดกับน้ำมันหน่อยหนึ่งแล้วก็ เอามาพักไว้นะครับ เตรียมเฮ็ด สิเฮ็ดน้ำราดนะครับทีนี้ พอได้สี ที่ถูกใจนะครับก็ นี่ครับ สำหรับผมเองก็มักประมาณนี้ครับ พอละ มันสิดำเกินนะครับ เอาในกล่องคือเข้มค่ะ แต่ว่าตัวจริงบ่ค่อยเข้มปานใดเดะพี่น้อง มาพี่น้องมาผัดเส้นกันแล้วก็สิเฮ็ด น้ำราดเลยนะครับ จ้าสวยเว้ย จ้าสวยหำเอ้
จ้าจ้าสวยๆโอ้ยจ้า
ยจ้าสวยเอ้ย
ตื่น
มันก็ตื่นเลยพี่น้อง ยุงกัดเต็มแขนเต็มขาบ่อยากให้ออกมาจ้า
สวัสดีจ้า
อืมจ้าสวยๆอืมบ๊ายบายพอตินแน่เว้ย
บ๊ายบายพอตีนได้ไหม
บ๊ายบายพอตินแน่เว้ย มา
เบิ่งบอกกันค่ะเบิ่งบ๊ายบายพอตีนเร็วๆบอก
บ๊ายบา ยจุ๊บจุ๊บหน่อย
มัน
บ่อยากเฮ็ดแต่ว่าอยากมาหาลุงเฮ็ดหยังล่ะ ฮะ สิมาเฮ็ดผัดไอ้ราดหน้ากับลุงบ่นั่นควันมันขึ้นแล้วลุงยกกระทะออกกันบ๊ายบายกันเลยบ๊ายบายกันเดี๋ยวลุงสิพาไปเล่นกับพี่อิงพี่เอิงเลยบ๊ายบายกันเฮ้ยบ๊ายบายติล่ะเซพุ่งเซพุ่ง <laughs> เซพุ่งหนูอุ้ยพุ่งเซหมกเซจมูกเซหมกหนูหมกหนูอยู่ไสว่าแมนเลยนั่นหัวเลยนั่นเคยหัวยองยกมือขึ้นงานไม่อยากเครียดมันก็ตื่นจ้าผมจ๊อกบ๊ายบายเว้ยไปหายาไปลุงสีดแนวกินไปดูจ้าจ้าสวยจ้าสวยหน่อยเร็วจ้าสวยหน่อยแล้วค่ะ ไปไปหายาเดี๋ยวลุงสีดแนวกินไปใส่เกือบเกือบไปไปใส่เกือบเกือบหนูเด้อไปใส่เกือบเกือบหนูเด้อโอ้ยเสียกระตกเลยบายบายกันบาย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 หนูไอกันหน่อยอืมมาพี่น้องมาพัดเส้นกันครับมาพัดเส้นพอมันใสๆเนาะถ้ามันสุกมันสีใสครับพี่น้องละลายใส่ถ้วยอันนี้ก็สามช้อน
สามสามสองหนึ่ง
ที่ช้อนก็ได้ที่พัดจนมันใสสุกใสหมดแล้วพี่น้องเส้นนี้มันสุกมันสีใสๆเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบเหนียวนุ่มนะครับไฟคือว่าได้ใจแต่เนาะถ้าเป็นแบบอยู่แถวเยาวราชนะพี่น้องเขาสีแบบว่าขั่วเส้นให้มันไม่ไหม้กินกระทะนะครับกระทะเขาสิเป็นกระทะดำๆนะพี่น้องกระทะที่แบบว่ากระทะน้ำภัตตาคารจีนน่ะนะพี่น้องแบบใสๆมันก็สิเส้นมันก็สิเหม็นควันไฟในจักหน่อยมันก็สิหอมๆนะครับอันนี้คือยาวแท้เส้นมันคือว่าเข้าอืมมันคือว่าเข้าซีอิ๊วผัดที่ผัดมันแห้งๆนะครับพี่น้อง อย่างที่บอกว่าเส้นนี่มันมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับ มันก็สิบ่ต้องใส่น้ำมันหลายก็ได้ครับ ใส่ย้อนว่าย้านมันติดกระทะนะ ถ้าเป็นกระทะคือจั่งผมบอกที่เป็นกระทะดำๆนะครับ มันก็สิบ่ติดเด้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันสิคั่วเส้นลอยๆไว้กับกระทะเลยเนาะ กระทะมันก็สิแบบว่าบ่ติดนะครับ กระทะเขาเผาอะครับ กระทะเขาเผามาก่อนใช้งานเนาะ มันสุกแล้วเราก็สิพักไว้เด้ครับพี่น้องล่ะ ผมสิพามาเฮ็ดน้ำราดนะครับ น้ำราดหน้าเนาะ เส้นมันเริ่มใสแล้วพี่น้อง นี่ครับ มันก็สิเกรียมๆแหน่จักหน่อย ผมคนเส้นบ่ดี แบบว่าคลุกเส้นกับซีอิ๊วบ่ค่อยทั่วถึงปานใดครับ นี่ครับ มันสิเดือดจั่งซี้เลยครับ ผมว่ามันจั่งค่อยแซ่บนะ เอาล่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะ เราก็สิไปพักไว้ล่ะครับ เพราะว่าเส้นมันใสแล้วนะครับ อุ้ย พี่น้องน้ำเดือดอุกๆเลย สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับ พอให้มันนัวนะครับ กับผมสิใส่รสดีนะครับ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าหมูเราก็หมักแล้ว แล้วก็เราสิใส่หมูหมักเรานะครับ หมูเราที่เราหมักถิ้มไว้นะครับ สูตรอื่นเฮ็ดแนวใดผมก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้อง แต่ว่าสูตรผมก็สิประมาณนี้นะครับ บ่มีหยังหลายครับ น้ำมันเดือดอยู่เนาะครับ ก็หมูลงไป ก็สิไข่มันก็สิเป็นวุ้นขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าน้ำมันเดือดอีกนะครับ เราก็สิใส่ลูกชิ้นแล้วก็คะน้านะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับ ถ้าเดือดจักคราวครับ เดือดแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาลูกชิ้นปลาใส่นะครับ ผมบ่ได้ผ่าเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามันยุบแล้ว ตอนมันเซาเย็นน่ะ มันก็สิลูกน้อยคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าตอนมันถูกร้อนน่ะ มันสิหน่วยใหญ่อยู่ครับ นี่นะครับน้ำเรา เดี๋ยวเราก็สิใส่ซีอิ๊วจักหน่อยนะครับ เพื่อแต่งสีนะครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ อ่า ซอสหอยจักหน่อยนะครับ หมูหมัก น้ำหมูหมักเราก็ใส่ลงนะครับ เพราะว่ามันก็สินัวแล้วนะครับ ผมก็บ่อยากใส่หลายนะครับ เดี๋ยวสิใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยครับ ค่อยสิใส่แป้งมันกับอันนี้นะครับ ใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าจั่งใดลางคนก็สิแบบว่าไปปรุงเอาอยู่แล้วนะครับ ใส่บักพริกผงแล้วก็ใส่บักนาวนะครับ เดี๋ยวผมสิชิมเบิ่งก่อนครับ ขอน้ำปลาอีกจักหน่อยครับ เพราะให้มันมี อ่า หอมน้ำปลานะครับ จะเพิ่มสีสันจักหน่อยเล็กน้อยนะครับ ด้วยซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อแต่งสีนะครับ ให้มันสีมันบ่จืดจนเกินไปนะครับ ให้สีมันขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับ บาดนี้ลูกชิ้นปลามันก็พอประมาณแล้วนะครับ อุ้ย เดี๋ยวผมผัดอันนี้ก่อนครับพี่น้องคราวหนึ่ง พี่น้อง ผมลืมใส่เต้าเจี้ยวนะครับ ใส่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าให้มันมีกลิ่นเต้าเจี้ยวเนาะ ลางคนก็สิบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะ เต้าเจี้ยวมันสิมีรสเค็มแหน่เด้อพี่น้อง ผมย้านผมได้เพิ่มน้ำตาลอีกอยู่เดะ เพราะว่ามันสิเค็มนะครับ ว่างหั้นนัวพอดีแล้ว เขาใส่เต้าเจี้ยวบ่ล่ะ ใส่อยู่ดอกเนาะ ใส่อยู่ดอกมั้ง <laughs> โอ๊ยตายแล้ว บ่แม่นผมหลงบ่พี่น้อง ก็สิใส่อยู่ดอก แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มันหอมเต้าเจี้ยว อ่ะใส่ใส่ใส่ เดี๋ยวผมสิผัดอันนี้ก่อนครับพี่น้อง ผัดไอ้ ไอ้คะน้าก่อนครับ ให้สีมัน อันนี้เนาะ เพราะว่ามันจั่งสิบ่เละนะครับ ผัดคะน้าแบบว่าผัดลวกน้ำมันนะครับ บาดนี้เราก็เอาผักเราผัดแล้วอะครับ มาลงเลย เฮ็ดแล้วก็ขี้คร้านเก็บเด้อบาด น้ำคือเป็นตาหน่อยค่ะล่ะพี่น้อง สิบ่ได้เพิ่มน้ำอีกซะบ่ เครื่องมันหลายโพดครับ ผมเพิ่มใหม่ผมต้อง ปรุงน้ำใหม่อีกเด้อบาดเนี่ย ถ้าใส่เต้าเจี้ยวก็คิดหนักพอแรงแล้วครับเดี๋ยวนี้ ใส่เต้าเจี้ยวบ่สิถามอีแม่ครับ <laughs> พี่น้องเม้นมาบอกหน่อยเด้อว่าใส่เต้าเจี้ยวบ่ นะพี่น้องมันฟดแล้วเนาะผมว่าผมใส่น้ำใหม่เมื่อกี้นะ แล้วก็ปรุงใหม่แล้วนะครับ ได้รสชาติที่โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็สิเป็น น้ำนะครับ ผสมกับแป้ง อ่ามันนะครับ น้ำแป้งมันสามช้อนนะครับแล้วก็น้ำนะครับ จริงๆอ่ะมันต้องใส่แป้งเท้ายายม่อมนำนะครับเพื่อบ่ให้ อ่า น้ำน้ำราดนี่มันคืนโตนะครับยามเราปล่อยไว้ให้มันเย็นเนาะ เราก็สิใส่ตอนมันเดือดเด้อพี่น้อง สิเอาข้นโอ้ยเหี่ยแล้ว สิเอาข้นแรงข้นบ่แรงก็แล้วแต่เราใส่นะครับ แล้วแต่เราใส่น้ำแป้งนะครับ ผมก็สิใส่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มันก็สิหนืดขึ้นเลยครับพี่น้อง อืมครับ นี่ครับมันก็สิ ข้นขึ้นเนาะ น้ำราดหน้านะครับ จริงๆบ่ต้องใส่ลูกชิ้นก็ได้นะครับแต่ว่าผมเสียดายบ่จักสิเอาไปเฮ็ดเมนูหยังนะครับ ก็สิต้มจืด อีกก็สิเปิดนะครับเพราะว่ามัน มันสามคาบซ้อนกันแล้ว เฮ็ดหม้อหนึ่งกินได้เบิดมื้อครับ นี่ครับพี่น้องน้ำราดก็สิประมาณนี้นะครับ มาพี่น้องเดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งบาดนี้ สิตัก เส้นคือหลายแท้ล่ะ มันติดกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องผม บ่ค่อยปลื้มปานใด เราก็คลี่เส้นออกได้นะครับ
ย้ายไปใกล้ย้ายไปใกล้ เดี๋ยวมา
แล้วก็ เราสิราดน้ำนะครับ ตักน้ำราดนะครับ โอ๊ยตั้งกล้องก่อนนะครับ
ตับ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  ตับด้วย
อืม นี่ เรียบร้อยครับราดหน้าเส้นใหญ่ มาซิมกันครับที่นี่ มา ซิมนำกันครับ มาซิมนำกันครับ ผมสิบีบบักนาวจักหน่อยนะครับกับปรุงตามรสที่เราชอบนะครับ บีบบักนาวโรยบักพริกผง นะครับ
มาเดี๋ยวพี่ อ่ะอ่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ส่ำนี้ก็พอละเพราะว่า นัวกับ น้ำตาลเราใส่แล้วนะครับ เราสิใส่เพิ่มแต่บักพริกผงกับ หนูให้เฮ็ดหยัง เพิ่มบักพริกผงกับบักนาวครับ ผมตั้งกล้องมุมนี้เด้อพี่น้องเพราะว่า มันรู้สึกว่าแสงมันยากนะครับเพราะว่าผมถ่ายกล้องหน้า iPhone เป็นจั่งซี้ครับยามกลางคืน เส้นกับหมูครับ อืม แซ่บ หืม มาพี่มา กินกับลุงบ่ หืม ลุงกินข้าวกับหยัง ลุงกินข้าวกับตับตับเหรอ มากินเส้นใหญ่พี่น้องผมน่ะ บ๊ายบายกล่องนะ อืมบ๊ายบายพุ่นนะ บ๊ายบาย ฮะบ่เฮ็ดจักบาท ไปไปกินข้าวกับย่าไป ไป ลุงสิปิดคลิปเหรอ มันยาวเหรอไปไปมัมมัมไป อืม แซ่บพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเอง กลืนน้ำลายเหรอ หนูกินบ่ได้ หนูไปกินปิ้งตับมันไป เอาพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ต่ออุบลคนบ้านแขมแหน่เด้อครับพี่น้องบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ บ๊ายอุ๊ย <laughs> ตุจ้าอืม บาดลุงบอกให้เฮ็ดบ่เฮ็ดบาดเฮ็ดเฮ็ดเอง ไปบ๊ายบาย นู่นนู่นนู่นบ๊ายบายบ๊ายบายที่ล่ะ บ๊ายบายไปกันเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ